คำเตือน คำพูดในคลิปนี้อาจไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า1 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันหรือสุรานารี
รอบ หมุนหมุนหมุน
ฮือๆกูติดโควิด เขารีบแกะยังอ่ะ จะใส่น้ำก่อนเหรอ
โอ้จะใส่มุกใดน่ะ
ก็ใส่หมดไง
ใส่หมดแล้วเดี๋ยวมึงจะเอาน้ำยาที่ไหนมาเทใส่ตรงชุดทดลองนี่แหม
ก็เอาอันเนี้ยใส่นี่ปุ๊บใช่ไหมเอาเนี่ยใส่นี่ปุ๊บแล้วเอาเนี่ยหยกออกมา อะไรแม่เนี่ย
ใช้ตัวนี้เหรอ
ศึกษาเก่งดีไหมเนี่ยดูมันมีรูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> ใช้ตัวนี้เหรอ
แล้วเขาจะให้เรารูใส่เพื่อ
อ๋อโอเคโอเค <laughs> แกก็ไม่เป็นไม่ว่ากู นี่ เอาปิดไว้ก่อนเนอะ แกได้ยัง
เรื่องควันนี่ก็เยอะเหลือเกิน ตาย เอาแม่ดึงให้เติ้ล
เออ อย่าลืมนะว่า5 รอบนะ
ไม่รู้หมุนไม่เป็นเอาทำให้เติ้ลเลยอ่ะจับ
ตัวเองก็หมุนเองหมุนเองเราจะได้ไม่รู้ว่านี่ไงก็หมุน5
ก็หมุนยังไงอ่ะ
รอบหมุนเป็นวงกลม5
เออ
รอบเหมือนมึงแค่ขี้หูอะ
หมุนทางเดียวนี่นะ
หมุนทางเดียว5 รอบ
โอ๊ยทนไม่ได้
1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็อีกข้างหนึ่ง1 2 3 4 5อ่ะโอเค วนอยู่แค่ตรงอันนี้มันไงเติ้ลเอาเสียบปลายให้มิดเลย
<laughs> กั้นใจไม่ได้วะ
ปลายให้มิดอันนั้นเลย
ตายได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่เนาะ
เออเนี่ยเออ
กูก็เสียวนะ
เดี๋ยวใจเย็น <laughs> อย่าขำดิ เฮ้ย
อยู่นิ่งๆเอามึงหมุนคนเดียวเอาดี
เขาบอกว่าห้ามขำ
เออเอาเลย
กว่า
เขาบอกว่าห้ามขำ
โอ้โห
เออมึงแย่คนเดียวเติ้ลมึงโอ้ยโอ้ยกูก็กลัวเอาเร็ว
เออ เออเออเออได้ใจเย็น
ถ่ายเลย
เติ้ลมึงเอาคนเดียวเอาเร็ว
แม่เข้าเรื่องแล้วแม่เร็วดิ
แม่มึงคนเดียวเลยโมเร็วๆรีบๆเลยรีบๆเลย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งขอถ่ายก่อนขอถ่ายก่อนขอถ่ายก่อน
เอาให้ เออเข้าไปอีกหน่อยนึงแล้วก็หมุน5 รอบ
อ๋อ
หมุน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  หมุน5 รอบเอาเข้าไปอีกกระเติ้ล เอาเข้าไปหมุนให้ครบ5 รอบนะ
ยังไม่ถึงข้างในเลยน่ะ
เออ5 รอบยัง เอาข้างนู้นอีก5 รอบเร็วๆรีบๆเร็วๆ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดิ
อีก 5 รอบ เอาเข้าไปข้างในเลย
น้ำตาออกแล้ว
5 รอบเติ้ล
โหหน้าดีกับผีเนี่ย
ครบหรือยัง
เออ ใส่ยังอ่ะเอาใส่ยังอ่ะ
ร อ20 นาทีใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เอาใส่ไหมเนี่ย
มากำวางนี่อยู่ถ้ามันสองขีดอะ
กูตาย
เป็นบวก แต่ถ้าขีดเดียวอะ
อันนี้ขีดหนึ่งอยู่
ถ้าขีดเดียวอะไม่เป็น
เอาไอ้นี่เป็นละมึงไงแล้วเนี่ย
อะไรอะเนี่ย
มึงแก่ลึกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ๊ยอะไรติด เออยังไม่ถึง1 เซนด้วยซ้ำ
มันถึงหนึ่งเซนอะไรกูเนี่ยเกือบตายเนี่ยชิบหาย
เฮ้ยอีกข้างหนึ่งอะลึกอยู่ อีกข้างหนึ่งอะลึกอยู่
แล้วนั่งลุ้นอะไรกันเนี่ยนั่งใบหวยเนี่ย
เอาก็ต้องรู้ดิวะกูก็กลัวเหมือนกันดิวะ
มากลัวเลย
ยาขึ้น2 ขีด
ถ้าขึ้นสองขึ้นจะตามเนี่ย
ไม่ต้องมาใกล้เราแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาใกล้เราแล้ว
ไม่ต้องมาใกล้อะไรมึงก็ติดแล้วไงตั้น ไม่ต้องมาใกล้อะไรก็มึงติดแล้วอ่ะ
เราไม่ใกล้แล้วอ่ะเราไม่ใกล้แล้ว อยู่ไกลดีกว่า นั่งกินกาแฟอยู่คนเดียวดีกว่า
เฮ้ย
20 นาทีหรือยัง
ถ้าสมมติว่าถ้าเอาจริงถ้าสมมติว่ามึงเป็นทำไง
ยัง เอาแล้วใครปิดไฟเปิดไม่ได้
ฮะ
ร้านเปิดไฟหน่อย
เอาจริงถ้าสมมติว่ามึงเป็นจะทำไง
ก็ทำใจ
มึงลองทำหน้าตอนเป็นดิ เอาดีๆเอาดีๆ
เป็นอะไรเป็นก็เป็นไง
เขาให้2 หยดแค่นั้นเองไง ไม่ขึ้นแล้ว
มันขึ้นอีกอ่ะ
ไม่ขึ้นหรอก
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแม่งตุ่มขึ้นกูเต็มเลยเนี่ย
อันนี้ไงไม่สะอาดไงเติ้ลผ้าปูที่นอน
ดู ดู ดู
อะไรเป็นหินเป็นฮัทหรือเปล่า
ดู อะไรครับเนี่ย กูตาย ขึ้นเต็มเลยเนี่ย
ไปเลยจะปิดร้านละ
ไม่รู้กูตาย
ดูดิ นี่ก็เป็นนะ
เดี๋ยวก็บอกกูตายกูเป็นอะไรวะเนี่ย
มีแค่ตรงนี้เหรอ นั่นนี่เหรอนี่อะไร
ไม่รู้มันเพิ่งขึ้นมาตะกี้
นี่
อ้าวแล้วทำไงเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวจริงนี่2 ขีด
ตายไงก็เป็นไง
ดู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 ตั้นดู2 ขีดดูดู2 ขีดไหม ดู
ก็เป็นไง
บอกไม่นอกเลย
ไป ไม่ต้องมาแกล้งเลย
จริง ก็ดูเนี่ย
แกล้งแล้วไม่ต้องแกล้งแล้วเป็นก็เป็นเลย
แกล้งอะไรเนี่ย มึงดูเนี่ยกูให้ดูหลักฐานเลยเอาเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูเนี่ย
ตายเลย
เนี่ย2 ขีดอะ
เออของอย่างนี้มันไม่ใช่มันหน้าดีเล่น
ขีดดี
เอาไง
กัน เอ้ย
ก็ไม่เอาไงก็เป็นเลยไง
เนี่ย ตั้นดู
2 ขีด
เออไหนดูดิ
พ่อมึงตาไม่ดีว่ะเห็นขีดเดียวเป็น2 ขีด ตานี่เนาะ
มึงดูหน้าไอ้ตั้นดูหน้าไอ้ตั้นไม่เชื่อ
เอาไปเอาดิ
เนี่ยดูหน้ามันดิ
2 ขีด
เนี่ย ดูมันเศร้าขนาดไหนอ่ะ ฮะเอาไงที่เนี้ย
ไปเร็วเร็วเร็วรีบส่งครู
ก็ปล่อยมันเป็นไง
เอาไงกูพูดมึงจริงๆนะเติ้ล
ก็เหลืออีก4 นาทีเนี่ย <laughs> ยังไม่ครบเลย
ก็เนี่ยมันขึ้นมา2แล้วเนี่ยเนี่ย
อะไร ก็ปล่อยมันเป็นไง
เอาปล่อยเป็นได้ยังไง
ทำไม
เนี่ย ก็มันขึ้น2 ขีดอ่ะ
ก็ขึ้น 2 ขีดก็เป็นไง
เอาไอ้นี่
เอา
แล้วมึงจะร้องไห้ทำไม
ร้องทำไม
ฮะ
ร้องทำไม
ฮะ
ร้องทำไม
ฮะ
กูติดโควิด
มึงดูไอ้ตัน
กูติดโควิด
ดูไอ้ตันเนี่ยดู
ไป
หลังจากนี้จะใช้ชีวิตยังไง
ก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ
ฮะ ต้องเรียกรถพยาบาลไหม
เรียกทำไม กติทั้งบ้านมา
ไม่มีความรับผิดชอบเลย
รับผิดชอบอะไรก็อยู่บ้านตลอด ตีก็ตีทั้งบ้าน
แล้วเอาดูเนี่ยดูผล มึงยิ้มทำไม
โควิด
รอดแล้วเอา แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณรอดแล้วครับ
แล้วไม่ยอมเก็บอ่ะโอ้
โอเคไปดิ
พี่ต้นติดไป
นะครับ ผลก็สรุปว่าพี่เติ้ลเป็นไง
ตาย
ท้องไหมท้องหรือไม่ท้อง พี่เติ้ลท้อง อาจารย์